ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเรื่องของ สายตาของเรา อันนี้ไม่ยากเลยนะนะครับ จากแผนภาพทิศทางของแสงและตำแหน่งการเกิดภาพของสายตาของเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้น A หนูจะเห็นว่า A เนี่ย แสงเนี่ยตกที่เรตินาของดวงตาเราพอดี แต่ว่า B เนี่ย แสงจะเกิดจุดโฟกัสหรือจุดที่ชัดที่สุดเนี่ยก่อนถึงเรตินาของเรา สภาพแบบนี้เรียกว่าการเกิดสายตาสั้นหรือไมโอเปียนะครับ อันนี้คือสายตา สั้น หรือ ไมโอเปีย เราแก้ได้โดยการใช้เลนส์เว้า นะครับ สั้นเว้ายาวนูน เลนส์เว้าเนี่ยจะช่วยในการทำให้แสงเนี่ยมันเกิดการกระจายตัวออกไปนิดนึง และพอผ่านนะครับดวงตาของเราเลนส์ตาจะทำให้มันกลับไปตกกระทบที่ เรตินาของเราพอดีแบบนี้ พูดง่ายๆคือเลนส์เว้าจะช่วย ขยับ การเกิดจุดโฟกัสหรือขยับจุดโฟกัสเนี่ยซึ่งเดิมมันตก จุดโฟกัสมันเกิดก่อนถึงเรตินาจะถอยขยับให้มันไปตกอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่เอ่อเรตินาของเราได้พอดีเลยตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเผื่อเส้นสีดำเหมือนกันเอาใหม่นะครับ พอใส่เอ่อเลนส์เว้าเข้าไปแล้วปั๊บทางเดินของแสงจะเป็นแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ฟืบนี่ ตรงนี้นะครับฟืดตรงนี้ไปตกอยู่ที่เรตินาพอดี นี่คืออ้าว นะครับ นี่คือการแก้ไขสายตาสั้นด้วยเลนส์เว้านะครับผม หรือจากรูปนี้ก็ได้อ่ะมาดูรูปนี้ครับ มีรูปให้ดู นี่ครับ การเกิดสายตาสั้นหรือไมโอเปีย ภาษาก็คือ near sight นะครับ ก็คือสายตาสั้นนั่นเองนะครับ ซ้ายมือเอ่อขวามือ ขวามือนี่คือสายตาปกติหรือ normal eyes นะครับ ก็คือแสงเนี่ยจะเข้ามาแล้วไปตกกระทบนะครับ ไม่ตกกระทบพูดผิด ไปเกิดจุดโฟกัส คือจุดตัดกันอะจุดโฟกัสไปเกิดอยู่ที่เอ่อเรตินาของเรานะครับนะ ตรงนี้พอดีเลย focal point เนี่ยคือจุดที่เกิดจุดโฟกัสเนี่ยเกิดที่เรตินาพอดี แต่สายตาสั้นนั้น จุดที่มันเกิด เอ่อ focal point หรือจุดที่มันตัดกันเนี่ย จุดโฟกัสของมันเนี่ย มันเกิดก่อนถึงเรตินาเห็นไหม มันยังไปไม่ถึงเรตินาเลยนะครับ แต่มันดันมาโฟกัสกันแล้วตรงนี้ทำให้ภาพที่ไปตกเรตินาเนี่ย มันเป็นภาพที่เลยจุดโฟกัสไป มันจึงไม่ชัด แบบเนี้ยเขาเรียกว่าสายตาสั้น แก้ไขได้โดยใช้เลนส์เว้า เห็นไหมครับ เลนส์เว้าเนี่ย จะช่วยถ่างให้แสงเนี่ยกระจายออกมา และพอผ่านเลนส์ตาปั๊บจะขยับ ขยับให้จุดโฟกัสเนี่ยไปตกอยู่ที่เรตินาได้พอดีนะครับ อย่างที่ครูกบวาดรูปให้ดูแล้วเนาะ ดังนั้นในเมื่อข้อนี้เนี่ยเป็นดังนี้ โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ข้อหนึ่ง A สายตาปกติ B สายตาสั้น ข้อนี้ถูก อย่าตอบนะ เขาถามข้อผิดนะครับ ข้อสอง B สายตาสั้นจริง แก้ไขได้โดยใส่แว่นที่ทำจากเลนส์เว้า ข้อนี้ถูกนะครับ สั้นเว้ายาวนูนไง ข้อสาม นำเลนส์นูนมาวางไว้หน้า B จะทำให้จุดตัดตกที่เรตินาพอดี ผิดครับ ต้องใช้เลนส์เว้านะครับ ข้อสามนี่แหละคือข้อที่ผิด choice ข้อสี่บอกว่านำเลนส์นูนมาวางไว้หน้า A จะทำให้จุดตัดตกก่อนเรตินา อันนี้เรื่องจริงนะครับนะ จริงๆข้อสี่เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ บางคนจะมองภาพไม่ออก ครูกบขอวาดเลนส์นูนหน้า B เอ้ยหน้า A ให้ดู A เนี่ยเป็นสายตาปกติอยู่แล้ว คือไม่ต้องใส่เลนส์อะไรแล้ว แต่สมมุติหากเราเอาเลนส์นูนเนี่ยไปวางไว้นะครับ เลนส์นูนจะช่วยร่นระยะการเกิดจุดโฟกัส เพราะว่าเลนส์นูนน่ะมันจะรวมแสงลงมาก่อนแล้วชั้นหนึ่ง พอรวมแสงเรากบเอาอาจจะรวมมากเกินไปขอโทษที รวมมาแล้วชั้นหนึ่ง พอรวมมาแล้ว แล้วพอไปเจอเลนส์ตาอีกปั๊บ มันจะรวมอีกชั้นหนึ่งครับ จุดโฟกัสจะอยู่ตรงนี้นะครับ เลนส์นูนจึงไว้ใช้แก้ไขคนที่เกิดภาวะ hyperopia หรือคนที่เกิดภาวะสายตายาว คือจุดโฟกัสเนี่ย คนที่เป็นสายตายาวมันเป็นอย่างนี้ครับนักเรียน คนที่เป็นสายตายาวเนี่ยคือจุดโฟกัสของเขาเนี่ยมันไปโฟกัสข้างหลัง ข้างหลังเรตินาแบบนี้ ภาพที่เกิดที่เรตินาเนี่ยมันจึงภาพที่เบลอไม่ชัด พอเราใส่เลนส์นูนไปอย่างที่บอกครับ เลนส์นูนมันจะไปช่วยล่นระยะนะครับ ล่นระยะและทำให้จุดโฟกัสเนี่ยมาเกิดอยู่ตรงเนี้ยได้พอดี ดังนั้นคนที่เป็นสายตายาวจึงแก้ไขได้โดยใช้เลนส์นูนแบบนี้ แต่หากเอาเลนส์นูนมาใส่ในคนสายตาปกติ จะกลายเป็นคนสายตาสั้นไปเลยนะครับ จะกลายเป็นคนสายตาสั้นไปเลย เพราะฉะนั้น choice ข้อสี่อธิบายได้ถูกมากครับ เป็นข้อสอบที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ ยี่สิบเอ็ด ตอบข้อสาม คือข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับผม จบครับ ไปข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ